เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้จัดทำโครงการเพื่อถวายเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ดังนี้
ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยนะคะก็ได้จัดทำโครงการสงวนรักษา แปดสิบ ล้านชีวิต ความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยนะคะของสัตว์น้ำในบริเวณชายฝั่งนะคะเราก็ตั้งเป้าหมายว่าโครงการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านเนี่ยจะทำให้การสงวนรักษาเนี่ยนะคะความหลากหลายทางชีวภาพได้เนี่ยไม่น้อยกว่า แปดสิบ ล้านชีวิต ให้ชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วม เพราะว่าการสงวนรักษาเนี่ยต้องการคนในพื้นที่ แล้วก็เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเกิดความร่วมมือร่วมใจในการที่จะให้สัตยาบัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะดำเนินการในปี ที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษาค่ะ